นอกจากการนมัสการนะครับพระบรมสารีริกธาตุส่วนของพระสรุปธาตุนะครับก็คือส่วนของ พระสมองนั่นเองนะครับซึ่งอัญเชิญมาจากประเทศอินเดียนะครับก็ นอกจากนี้นะครับยังมีพระหุ่นขี้ผึ้งเป็นรูปปั้นเหมือนนะครับของพระอริยสงฆ์มากมายนะครับที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็น
โอเคครับ ก็ รู้สึกยินดีมากครับที่ก็ได้วันนี้เนี่ยเป็นวันแม่แห่งชาติ
หลวงปู่ทวดนะครับ หลวง
แล้วก็วันนี้ได้รับรางวัล แล้วก็
ปู่โตนะครับหลวงพ่อสมเด็จโตนะครับหลวงปู่อยู่นะครับธรรมธโมนะครับ
ธีมของวันนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นธีมที่ดีมากๆมีทั้งพระแม่มาตา แล้วก็มีทั้ง
หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ
เรียกว่า พระสมองของพระพุทธเจ้ามาเนี่ยแล้วบอกว่า ปีนี้เนี่ยเราได้รับมงคลและสิริมงคลต่างๆมากมายจากการที่เราทำความดีในวันนี้ครับ
รวมถึงหลวงพ่อเงินหลวงพ่อสดนะครับที่ให้ทุกท่านนะครับได้ร่วมกันสักการะบูชาหยอดตู้ด้านหน้าพระครูได้เลยนะครับ ครับใครมีแผ่นทองเหลืองนะครับที่อยากจะหยอดตู้นะครับพระครูก็ยังนั่งให้ ร่วมนะครับกิจกรรมกับเราตรงนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับทุกท่านนะครับ
ได้ครับได้ครับได้
ส่วนอีกสักครู่หนึ่งนะครับทางคณะกรรมการก็จะจัดเตรียมดอกไม้ธูปเทียนนะครับเป็นดอกบัวนะครับดอกบัวเงินดอกบัวทองรวมถึงดอกบัวสดนะครับแล้วก็ธูปเทียนผ้าไตรจีวรให้ทุกท่านได้ร่วมกันถวายสักการะนะครับแด่พระมัทลุกธาตุนะครับซึ่งได้อัญเชิญมาจากประเทศอินเดียนะครับซึ่งกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับจะจัดตั้งแต่วันนี้วันที่ 12 สิงหาคมตรงกับวันแม่นะครับจนไปถึงวันที่ 18 สิงหาคม 2557 นี้นะครับก็ขอกราบเรียน